อืมอืมอืมเสร็จสักทีหนึ่ง จาราเบกะ คือ ฮะฉันมากันเป็นฝูง ฉันคือแบทแมน ไม่ใช่สิจะอะนี่ฉันคือเฟรดดี้ เฮ้ยไม่ใช่เฟรดดี้หรือเปล่า ฉันไม่รู้เหมือนกัน ฉันจะคอยจับตาดูได้เข้าใจ ถ้ามันไปแล้วดีว่า โอเค ยึกๆอ่ะอ่ะทานหมด ทานของฉัน ฮ่า นี่อันนี้แน่เอาแย่งทานฉันไปอีกนะฮ่าฮ่าฮ่า นี่เสียงอะไรวะ ฉันมาแล้วเตรียมตัวตายได้เลยเจ้ามนุษย์นางงู อะไรวะ ฉันมาแล้ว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  เกาหนวดหน่อย เจ้าละไปกะเอ๊ะ มันกระโดดผ่านหน้าฉันไปแล้วอยู่ๆทำไมฉันถึงไม่ตาย งงอ่ะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ